สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดถึง สาม ทีมนะครับที่จะ เอาว่ากันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยครับสามทีมนี่แหละที่จะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อังกฤษ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แล้วก็ manchestercity นะครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนี่ยจะเหลืออีกประมาณสิบกว่าแมตช์เนี่ยก็ เห็นแล้วแหละ เห็นสถานการณ์แล้วว่า ใครได้เปรียบใครเสียเปรียบใครมีโอกาสมากกว่านะครับ ก็แอดก็ เอาเส้นทางมามาให้รับชมนะครับ อย่าง อาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ฟาดแข้งไว้แล้วแหละ ไอ้ลำดับที่หนึ่งนะ อย่างอาร์เซนอลนะพบกับนิวคาสเซิลก็ชนะนิวคาสเซิลได้สี่ประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับก็ชนะได้เช่นกันครับสี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ manchestercity ก็ชนะบอร์นมัธได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับออกไปเยือนนะครับเอ๊ะ ชนะสกอร์เดียวเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับไอ้ manchestercity นี่ ไม่ไม่ทิ้งไม่ขาดไม่ <laughs> ก็ก็ตามนั้นนะครับ ทีนี้โอกาส โอกาสแต่ละทีมนี่ก็จะเป็นไปดังเนี้ยดูสาม สามแมตช์แรกนะครับ โอเคละแมตช์แรกเนี่ยชนะกันทั้งหมดแล้วมาดูแมตช์ที่สองครับแมตช์ที่สองเนี่ยน่าสนใจ อาร์เซนอลเนี่ยจะไปเยือน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาดว่าชนะแน่นอน ลิเวอร์พูลก็จะออกไปเยือนฟอเรสต์ก็น่าจะชนะแน่นอนนะครับไม่น่าละชนะแน่นอน manchestercity เนี่ยนะครับออกไปเยือน ออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฮะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย น่าสนใจทีเดียวเลยเพราะว่า ต้องเปลี่ยนเป็นตัว A นี่ว่า ต้องเปลี่ยนเป็นตัว A เพราะว่า มันเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ ทีเนี้ยในศึกดาร์บี้แมตช์เนี่ย มันยอมกันไม่ได้ manchestercity เอ่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ่ย ก็ต้องเต็มที่นะครับพลาดไม่ได้ถ้าสมมุติว่าพลาด แมนแมนซีพลาดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็เท่ากับว่าทำให้ลิเวอร์พูลทิ้งห่างไปอีก แล้วก็อาร์เซนอลก็ขยับเข้าไปอีก ก็จะ ทีม แมนซิตี้ลงมาแล้วถ้าหากแพ้แมนยูนะครับเออ แต่หากว่าชนะมันก็จะมีผลเท่าเดิมนะครับเพราะว่า อย่างอาร์เซนอลเนี่ย ก็จะชนะ ดาบคู่อยู่แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะชนะฟอเรสต์อยู่แล้ว ถ้าหากว่าแมนซีชนะแมนยูก็อ่าโมเมนตัมยังเหมือนเดิมยังไม่ เบี่ยงไปทางไหน ทีนี้มาดูแมตช์ที่สาม อาร์เซนอล ก็ยังก็ยังสบายสบายอยู่เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับในบ้านด้วยซ้ำไป ทีเนี้ยเนี่ยแหละ ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องไปตัดแต้มกับ แมนซิตี้นะครับ อ่าโดยที่ แมนซิตี้เนี่ยมาเยือน แล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้าน ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลชนะอ่าก็ก็ก็ไปต่อแต่หากว่าเสมอ หากว่าเสมออ่าโมเมนตัมเท่ากันแล้วทีนี้ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซีเท่ากันเป๊ะเลยแต้มก็จะ ไม่หนีกันก็จะอยู่ ตามกันหนึ่งแต้ม สมมติว่าหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบสี่อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป แต่ว่าอาร์เซนอลไปแล้วทีนี้เป็นหกสิบหกแล้วเพราะว่าชนะสามนัดรวดเลย เอออะไรประมาณนี้ก็จะทำให้อาร์เซนอลดิ่งขึ้นไปเป็นที่หนึ่ง ก็งานเข้าลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซี่เนี่ยเออต้องมา ว่ากันต่อไปครับ หรือถ้าหากว่าลิเวอร์พูลชนะก็ไปต่อนะครับไปต่อทีมแมนซี่ลงลงไปเป็นที่สามเลยอะไรประมาณนี้หรือ แมนซี่ชนะ ก็จะถีบลิเวอร์พูลลงไปเป็นที่สามทันทีเลยนี่นี่คือ นี่คือแมตช์ที่สามมันจะมีผล แน่นอน ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับ แล้วก็มาดูแมตช์ที่สี่นะครับแมตช์ที่สี่นี่ก็เบาบางไปแล้วแหละอาร์เซนอลก็ คาดว่าน่าจะชนะเชลซียากว่างั้นเถอะ แอดให้เสมอก็แล้วกันแล้วก็ไปดาร์บี้แมตช์ที่ ที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับ ก็เอเวอร์ตันไม่น่ามีอะไรครับเพราะว่าเอเวอร์ตันยังอยู่ในช่วงที่ไม่ peak แต่มีข่าวว่าเอเวอร์ตันเนี่ยได้มาสี่แต้มโอ้มีทรงคุณค่ามากสี่แต้มนี้ทำให้ เลื่อนขึ้นมา หลายลำดับเลยนะฮะ ก็ แมนซีไปเจอไบรตัน ก็ไม่น่ามีอะไรอันเนี้ย ทีเนี้ย แมตช์ที่ห้า อาร์เซนอลไปเจอแมนซีเนี่ยไปตัดแต้มกันอีกแล้วทีเนี้ยเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วทีเนี้ยจ้ำอ้าวเลยอ้าวจ้ำอ้าวเลยลิเวอร์พูลเจอไบรตัน แต่ทีนี้ โรเบโตเดซาบี้ ไม่เคยทำให้เจเกนคล็อปสมหวังสักทีหนึ่ง แอดว่าถ้าหากว่าเสมอลิเวอร์พูลเก็บกระเป๋าได้เลยอย่างเงี้ย แหม สวดมนต์ดีๆก่อนให้ ให้เจเกนคล็อปสามารถเอาชนะไบรตันได้ในในนัดนี้ อ่า ทีนี้ก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็มันจะมีศึกแดงเดือดอยู่น้อยหนึ่งนะฮะศึกแดงเดือด ที่แมนเชสเตอร์ จะไปเยือนเอ้ยลิเวอร์พูลจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละอาจจะเป็นตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปร แล้วก็ลิเวไออาร์เซนอลเจอแอสตันวิลล่า ก็ลองรับชมนะครับฟันธงกันยังไม่ได้เลยตอนนี้แต่ว่า แอดว่าทั้งสามทีมนี้แหละที่จะได้แชมป์ ไม่ปืนใหญ่ก็ลิเวอร์พูลไม่ลิเวอร์พูลก็แมนซีเอาอยู่อย่างเงี้ยแหละอยู่อย่างเงี้ยแหละอ่ารอรับชมรับเชียร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ย ยังเดาอะไรกันไม่ได้เพราะว่าแหมต้องดูต้องดูกันยาวๆเลยอีกสิบแมตช์เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ